ผู้เรียนหลายคนเจอปัญหาคือขับรถไม่ตรงเลนไม่รู้กะยังไง จริง ๆ แล้วเนี่ยการขับรถไม่ตรงเลนเกิดจากอาการเกร็งมือมากเกินไปครับ การเกร็งมือมากเกินไปทำให้ปฏิกิริยาในการจับทิศทางของรถเนี่ยช้าลงครับก็ทำให้เกิดการเลื้อยครับคราวนี้เรามาดูวิธีการฝึกง่ายๆครับก่อนอื่นครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราจะใช้เทคนิคอะไรสำหรับในการสังเกตว่ารถของเราอยู่ในเลนครับก่อนอื่นครับก็คือให้ตัวผู้ขับเนี่ยนะครับให้นั่งอยู่เกือบกึ่งกลางของเลนครับและคอยสังเกตตำแหน่งการนั่งของเราครับว่าเรานั่งเนี่ยนะครับเลยกึ่งกลางเลนไปใกล้เส้นแบ่งเลนทางด้านขวา หรือขยับมานั่งกึ่งกลางเลนหรือเปล่า ใช้พวงมาลัยเป็นตัวบังคับทิศทางครับ อีกจุดหนึ่งง่ายๆครับเส้นแบ่งเลนทางด้านขวาเราจะเห็นเขาอยู่ประมาณมุมหน้าต่างครับตำแหน่งนี้แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ คอยสังเกตนะครับ สังเกตทางด้านซ้ายครับเห็นไหมครับเส้นขอบทางจะอยู่ประมาณกึ่งกลางรถครับก็แนะนำครับอย่าใช้เส้นแบ่งเลนกับเส้นขอบทางเป็นตัวประคองรถนะครับเพราะอาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของมุมมองในการมองระยะไกลครับอันนี้นะครับสามจุดสำคัญของการมองด้านหน้าครับส่วนระยะการมองด้านข้างก็ไม่ยากครับเราเพียงแค่มองกระจกด้านขวาและด้านซ้ายครับดูระยะห่างเส้นกับขอบรถเนี่ยนะครับว่าอยู่ในระยะที่ใกล้เคียงกันหรือเปล่า และนี่แหละครับเป็นเทคนิคสำหรับในการประคองรถให้ตรงเลนครับ